สวัสดีครับวันนี้พบกับบ่าวบลูส์ สไตล์ นะครับวันนี้เรามาทำรายการอาหารกันนะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอนี่เราเห็นเครื่องครัวเยอะแยะมากมายเราก็อยากจะมาทำคอนเทนต์ว่าผมกับอีฟเนี่ยเราจะรู้ใจกันมากแค่ไหนคบกันมาน่าจะประมาณแบบว่าสามสิบแปดล้านปีนี่คือคำพูดเขาก็กติกามีอยู่ง่ายๆครับผมเดี๋ยวเราจะมีโฆษกนอกกล้อง
ไม่ใช่ เอาให้มันรู้วันนี้แหละ จริง โคศกคำเถ่ามากเลยอะโคศก
ถาม ถามคำถามเราว่าแบบว่าอีฟตึ๊ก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 บาบูตึ๊กตึ๊กตึ๊กตรงไหนอะไรยังไงอ่าแล้วก็ตอบวิธีการตอบเนี่ยทุกคนจะได้เห็นคำตอบเราด้วยก็คือว่าเราก็จะเขียนลง
ให้ตรงกัน
iPad แล้วเราก็จะชูขึ้นอย่างนี้แล้ว
อธิบายละเอียดจัดเลยอะพ่อ
เออละเอียดเลยโฆษกข้างนอกเนี่ยเขาก็จะบอกว่าใครถูกหรือใครผิด
ไม่ใช่เราอะต้องเฉลยกันเอง
อ๋อเราเฉลยกันเอง
เออเฉลยกันเอง
เอออันนี้ก็คือคอนเทนต์ของเราวันนี้นะครับเราไม่ได้ทำอาหารนะฮะเสร็จปุ๊บ
ก็มีบทลงโทษ
มีบทลงโทษด้วยใครตอบผิดจะโดนอะไรบ้างอย่างหนึ่ง
ใครตอบผิด อย่างหนึ่ง
อย่างหนึ่ง อย่างแรกนะฮะก็คือน้ำปลาร้านะครับใส่แก้วนี้แล้วก็มีน้ำปลา
ต่อไป อ่ะ
น้ำมะนาวของอสรอสร
อสร
Today I will eat จระเข้เอ้ย crocodile Today I will eat คอกปทุมธานี crocodile Today you see แล้วก็ไอ้นี่อะไรเชียงชุนเชียงชุน
จิก จิกโฉ
จิ๊กโฉคืออะไร
ก็คือจิกโฉ
จิ๊กโฉคืออะไรล่ะ
ขนมจีบอะใส่ขนมจีบ
เออใส่ขนมจีบ
อ๋ออันนี้ได้ยินเสียงโฆษกยังแล้วก็มีพริกป่นอีกแล้วของเผ็ดพริกป่นไม่พอแม่งมีพริกสดด้วย
มีพริก แล้วก็จะจับฉลาก
เดี๋ยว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 
อ๋อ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 ยังไม่หมดอีกเหรออ๋อซ่อนไว้อยู่
มันยังมีอีกอย่างหนึ่งนี่ วาซาบิอ๋อเออมีฉลากนี่หว่าโอเคเอาฉลากอ่ะต่อฉลาก
ต่ออะไรล่ะก็เสร็จแล้วก็คือจับฉลากเลือกว่าจะโดนอะไรถ้าใครตอบผิดแค่นั้นเอง
อ่าในของพวกนี้ที่เราบอกไปนะครับก็คือจับฉลากนะฮะแล้วเราก็จะมาดูกันว่าเราจะรู้ใจกันมากแค่ไหน
ใช่ วัดกันไปเลย
วัดกันไปเลยนะครับ
เจอกันนอกกล้อง
วันนี้มีเลิกกันแน่บอกเลย <laughs> โอเค
เดี๋ยวไปดูกัน
ไปดูกัน เออเดี๋ยวเราจะมาเริ่มคำถามกันนะครับเราสองคนเนี่ยรู้ใจกันมากแค่ไหนนะฮะ
ให้มันรู้กันไปเลย
เหมือนกับว่าทุกคนก็ได้มาทำความรู้จักกับเราด้วย
อ่าใช่มา
อ่า มาคำถามแรกครับโคศก
คำถามแรกนะคะคือสิ่งที่ทั้งคู่กลัวที่สุด
เสร็จแล้ว
เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
อ่ะ
อ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม ถูกไหมคะ
เอ้า
ไม่จริงๆเออมันมันก็อยู่ในหมวดหมู่เดียวกันน่ะ
ไม่เอาเอาที่พี่กลัวที่สุด
กบไง
ไม่ใช่
คางคก
คางคก <laughs> โดน จับเลยจับเลย
โอ้ยมัน มันก็โดดโดดเหมือนกันน่ะ
แล้วของอีฟถูกไหมคะ
ไม่แต่กบยังเคยกินไง
หนูก็ไม่ได้กลัวจิ้งจกที่สุด
อ่ะ
หนูกลัวตุ๊กแกเห็นไหม <laughs> ก็พี่ไม่ยอม
โดนทั้งคู่ มา
ก็พี่ไม่ยอมอ่ะ
เออโดนทั้งคู่มามาคำถาม
แล้วอันนี้เราต้องตอบด้วยความจริงใจนะคะไม่ใช่ว่าอย่าอย่า
จริงใจเลยแบบว่า
เอาแบบว่าคำตอบ
แกล้งนะ
คำ
เดียว
อ่าคำตอบเดียวโอ
ตอบเดียวจริงใจเลยใช่
ตระกูลเดียวกันก็ไม่
เคนะ
อ่ะตระกูลเดียวกันก็ไม่ได้
ได้
จับฉลากค่ะ
เราต้องจับสองคนเลยนะ
โอ้โหเฮียจับอันไหนก็เฮียหมดทุกอันเลยอ่ะอ่ะ น้ำมะนาว
น้ำมะนาวเนี่ยอันเนี้ยใจตรงกัน
ได้น้ำมะนาวเหรอ
เออ
ไม่มีใครได้น้ำมะนาวเลยเหรอคะ
ได้น้ำมะนาว
อ๋อได้น้ำมะนาวโอเคค่ะเรา
ได้น้ำมะนาวเพราะ เฮ้ย
อุ้ยน้อยไปเปล่า
แก้วลอง
น้อยไปเปล่าบาบูมันต้องแบบว่า
พี่กินก่อนเลย
ปริมาณนี้นะจำไว้นะปริมาณนี้นะ
ได้ดี
เราไม่มีแบบว่า
เป็นเพื่อนกันแล้วเข้าข้างกันไม่มี
ใครใครเพื่อนมึง
อ่ะเพื่อนกูอยู่หลังกล้องมึงกับเป็นใคร
อ๋อโอเคโอเคเออ
ไม่ค่ะคุณโกสุกเนาะคุณโกสุก
ใส่เกลือให้หน่อยได้ป่ะ สดชื่นแน่ และ
มีเสียงกลืนด้วยนะคะเมื่อกี้แบบ
อีฟเขาเป็นคนแบบว่าปวดท้อง
เออ
ทั้งวัน
ลำไส้ก็ไม่ดีอยู่หาเล่น
ใช่ คำถามต่อไปครับ
Let's go
โอเคค่ะคำถามที่สองนะคะคืออีฟและพี่บูชอบกินอะไรที่สุด
เฮีย
เฮีย
อันนี้คือ
เฮียเลย
อันนี้เฮียแหละ
เป็นคำตอบเดียวนะคะห้ามแกล้งกันเด็ดขาด
โอเค
แป๊บนึงแป๊บนึงชอบกินอะไรอ่ะ
พร้อมหรือยังคะ
ห้ามถาม
แป๊บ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 สามสองหนึ่งพี่บูตอบอะไร
อ่ะ
ของหนูถูก
ถูกไหม
ถูก
แล้วของพี่ถูกไหม
ถูกครับ
นี่เป็นไง
อ้าวถูกคู่
แต่รู้สึกว่าโฆษกแบบว่าเสียงเริ่มนั่นนะต้องเอาน้ำมะนาวไป
เออต้องเอาน้ำมะนาวให้มันให้มันชุ่มคอ
เออชุ่มชุ่มคอ
ชุ่มคอ
อ่ะโอเค
โอเคถือว่ายังรู้ใจกันนะคะคำถามนี้
ยังรู้ใจกันอยู่นะครับ
คำถามที่สามนะคะคืออีฟและพี่บูใส่รองเท้าเบอร์อะไร
<laughs>
เบอร์ที่เราเอ่อ
เบอร์ไทยเบอร์ไทย
ไซส์ปกติเบอร์ไทย
เออปกติที่ไม่ใช่
เบอร์ไทย
เออ
เป็นแปด ยู เอส ไม่เอาอย่าง
อ่า
เออไม่เอา
นั้นนะ
ไม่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 เออ
ไม่เอาเบอร์ไทยเปิดมาแล้วไม่ใช่กูไปจำของใครมาวะแต่แล้วอ่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
อ่ะหนึ่งสองสามถูกไหมคะ
หนึ่ง สอง
ถูก <laughs>
ถูก งงกันดิ
เอ้าแล้ว
โคตกงงกันดิ
แล้วรู้ใจกันสิโอ้โหแล้วกูเตรียมมาอย่างเยอะสรุปยังไม่โดนกันเลยสองคำถาม
โดนไปแล้วไงคำถามแรก
อ๋อโดนโอ้โหน้ำมะนาวอะดิอยากให้โดนน้ำปลาร้าอ่ะยังถือว่ายังรู้ใจคำถามที่สี่ค่ะคืออีฟและพี่บูชอบสีอะไร
อะไรน้ำมะนาวเดี๋ยวว่า มา อันนี้เฮียแหละ
ต้องมีสีที่ชอบที่สุดด้วยไม่มีแบบฟ้าครามอะไรอย่างงี้ไม่เอาไม่เอาฟ้าก็คือฟ้าเลยโอเคป่ะ
โอ้ เฮียแม่งนี่โดนแน่
เฮีย
อ่ะมา
แป๊บนึงแป๊บนึงคิดไม่ออกอ่ะเชื่อเซนตัวเอง
ไอ้สัส
หนึ่ง
หนึ่งสองสามเฮ้ยดำนะคะ
หนึ่งสองสาม กันแล้ว
<laughs> คือด้วยความที่ว่าถ้าพูดตรงๆผมกับอีฟอ่ะเหมือนพอเราจะเลือกอะไรให้กันอ่ะสีดำมาก่อนเพื่อนเลย
สีดำมาอันดับแรก
อ่า
ใช่แล้วเมื่อกี้ที่แบบว่าอีฟกำลังเขียนน่ะ
รู้อ่ะดิ
คือเราแบบว่าฟังเสียงปากกาป๊อกป๊อกป๊อก
เย้
โอ้คือรู้เลยว่าแบบดอเด็กสระอำอย่างนี้คือรู้เลย
ป๊อกรู้เลยใช่ ใช่อันนี้พูดตรงๆนะคือแบบว่าเราไม่ได้นัดเราไม่ได้แบบว่าถ้ามันผิด
ไม่รู้คำถามด้วย
คือผิดจริงๆนะแต่ว่าอันนี้คือมันถูกจริงๆ
คือชงเก่ง
รู้ใจกันนั่นก็คือรักกันมาก
ใช่รู้ใจกันว้ายวันนี้ของที่พ็อปเตรียมมาไม่น่าครบแล้วเว้ย
คำถามที่ห้านะมั่นใจว่ายังไงก็ไม่ถูกคำถามที่ห้าค่ะคืออีฟและพี่บูเกิดตอนไหน
อ่า
ปีเท่าไหร่กี่โมงเช้ากลางวันหรือเย็น
เออ เนี่ย
อันเนี้ย
อะไรบ้างนะเกิดตอนไหน
เกิดตอนไหนวันอะไร
วันอะไรเกิด
เกิดตอนนาทีที่เท่าไหร่เช้ากลางวันหรือเย็น
เกิดวันอะไรเวลาเท่าไหร่เช้าหรือเย็น
ใช่ถูกค่ะ
เอาตรงๆป่ะวันอะไรอะตอบได้เอามาแดกเลย
ถ้าพูด
ทั้งคู่เลย
ตอบลองตอบก่อนหนูรู้วันเกิดหนูรู้เวลาเกิดหนูนะ
เอา
คนอะไรไม่รู้เวลาเกิดตัวเอง
อะไรพี่รู้ไหมล่ะ
กูจะไปรู้ไหมล่ะเอามากินเลยอ้าวหนูรู้ไหมล่ะของพี่หนูรู้ป่ะเออตั้งแต่คบกันมาเนี่ยเคยถามเอ้ยพี่เกิดกี่โมงเคยป่ะขนาดบัตรสูติบัตรหนูอะยังหายเลย
เอาลองลองเขียนก่อนไหมเผื่อฟุก
กิน
อืม
พี่รู้ของตัวเองไหม
รู้
ให้กูกินเลย
เอาเรื่องไม่ต ตอบเองนะคะโอเค
โอเค
มึงให้กูกินเลย
เสิร์ฟค่ะปลาร้านะปลาร้ายังไม่ออกนะคะตอนนี้อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเฉลยด้วยนะ
เฮียปลาร้าปลาร้า
พี่บูได้อะไร
เอ้ยออกเลยเว้ยปลาร้ากูออกเลยเว้ย
พริกป่น แล้วของที่แพ้ที่สุดเลยผมโดนพริกป่นนะครับแล้วก็อีฟโดนปลาร้า
เอาผสมกันนี่ก็แซ่บอยู่นะโอ้โหนะโอ้โห
ก็คือยำเลยนะคะตรงนี้
หนึ่งสองสาม
อ่า
ต้อง แล้วถุงเอามาถุงเดียวเลย
น้ำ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 คือ
มาเออมันเหม็นน่ะอยู่ในนี้อ่ะ
สรุปหนูเกิดกี่โมง
หนูเกิดวันเสาร์ตีสามสิบสามนาที
อืมผมเกิด
เกิดแล้วเหรอ
วันจันทร์นะครับสี่ทุ่มสี่นาที
กูต้องจำเวลาเกิดแฟนกูด้วยเหรอวะ
มันก็ต้องจำสิต่อให้เห็นถึงความใส่ใจแต่เมื่อกี้เนี่ยแม่งไม่ใส่ใจทั้งคู่นะคำถามต่อไปครับแม่งเผยทุกหายเลย
ยังเผ็ดอยู่
คำถามที่หกนะคะคือวันแรกที่เจอกันคือวันอะไรและเดือนอะไร
อันนี้แม่งง่ายเลย
ฝ่ายหนึ่งง่ายแต่อีกฝ่ายหนึ่งคือหน้าแบบแอบเลิกลักนะคะ
วันอะไร
เอาเดี๋ยว รหัส iPad รหัสอะไร
เจอกันวันอะไรวันอะไรวันจันทร์พุธอังคารอะไรอย่างนี้
วันอะไรแล้วก็
เดือนอะไร
เดือนอะไรก่อน
เฮ้ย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 ส่งซิกกัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่ะพร้อมยังคะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
พร้อมแล้วครับโดนปรับนะโดนปรับนะ
แป๊บ เขียนยังไงอ่ะเดือนอ่ะกูโง่ปะเนี่ย
พร้อมหรือยังคะหนึ่งสองสามเปิดค่ะถูกไหมถูกไหมดูซิ
พร้อม
ในเดือนคนละเดือนนะ
อ้าว อันนั้นเขียนว่าพฤษภาคืออะไรอะคะ
คุณจะมา
ไหน
มึงไปเจอใครมาเนี่ย
โชว์ที่พฤษภาคืออะไรอะคะ
นี่แหละครับเมียบ่าวบูครับ
อะไรคือเดือนพฤษภา
นึกอยู่ว่าพฤษภาเขียนไงวะเดือนเจ็ดคือเดือนอะไร
คะ พฤษภากรกฎาเออ
กรกฎา
หรอ
เนี่ย
เออ
กคเนี่ยศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดนี่เขียนเวลาได้ด้วยเนี่ย
อ้าวเขียนถ้าพี่บูเขียนเวลาได้แล้วแบบถูกเบิ้ลสองนะเป็นคูณ
เออ
อุ้ย
สองนะเอาล่ะ
ให้เขียนเปล่า
เอาล่ะ
ให้เขียนเปล่า
เอาเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยว
อีไม่ต้องเขียนด้วย
อีผิดไปตั้งแต่พฤษภาแล้ว
อ่ะสรุปเนี่ยคือบ่าวบูถูกนะครับแต่ว่าเพื่อให้รู้ว่าบ่าวบูเป็นคนใส่ใจแฟนมากนะครับเราเจอกันตอนสี่ทุ่มนะฮะ
อีฟตอบได้ไหมคะ
รู้ว่าเดือนเจ็ดอะแต่ไม่รู้ว่าเดือนเจ็ดเดือนอะไร
ไม่แต่พฤษภาคืออะไรคะอันนี้อันนี้
พฤษภาคม
อ๋อพฤษภาคมโอเค
พฤษภาคม
พฤษภาคม
เท่ากับว่าตอนนี้อีฟตอบผิดนะคะอ่า
นะครับ
โอ้แล้วกูมาตอบผิดข้อโง่จัดเลยอะ
โดนคูณสองนะเพราะพี่บู
โดนคูณสองก็คือสมมุติว่าได้ได้
กูได้แล้วกูได้น้ำปลาร้าอีกอะ
ก็โดนน้ำปลาร้าสองไงคือผมจะเล่าให้ฟังอันนี้มันเป็นเหตุเหตุการณ์ครั้งแรกตอนที่เจอกันนะครับคือผมไปเล่นดนตรีนะฮะที่ร้านแถวมอกรุงเทพ
ตกลง เลิกเผ็ดก่อนดิ
แล้วก็อีฟเขาก็มาเที่ยวร้านเหล้าพอดีก็เลยเจอกันก็เลยแบบว่า
ก็เลยเซิงกันเลย
มองมองตาก็เลยท้องเลยตรงนั้น
ไม่ใช่ยังไม่ใช่ประกาศ
นะครับก็ผมก็เลยเขียนได้หมดเพราะว่ามันเป็นวันที่ผมเล่นประจำอยู่ร้านนี้วันนี้อะไรเงี้ยก็เลยจำได้
วาซาบิ
โอ้
วาซาบิออกแล้วเว้ย
รักหนูกันนะพี่อ่ะ
พี่รักหนูมากที่สุดอะไรทุกอย่างพี่ให้หนูเยอะหมด
อืม
รวมทั้งวาซาบิ
วาซาบิทุกอย่างพี่ให้หนูเยอะหมดทุกอย่างหนึ่งคำนะครับอ่ะป้อน
ป้อนด้วย
เฮียวันแรกมึงยังเขียนพุทธภาเลยต่อไปอีกหนึ่งคำ
ไม่ได้ลงไปคำเดียวหรอ
สองคำนี่สองช้อนค่ะ อืม
อือหือ
รู้สึกยังไงขึ้นมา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 
อือหือ
อ่าเก่งมาก
อืมอ ร่อ ย
พวกอีกแล้ว คำถามต่อไปครับ
คำถามที่เจ็ดนะคะ คืออีฟและพี่บูชอบทะเลหรือภูเขา
เอาล่ะ
ให้เลือกมา
เราเพิ่งคุยเรื่องนี้กันไปเมื่อไม่นานมานี้ด้วย
กูเหมือนกูไม่รู้อะไรเลยอ่ะมึงเขียนยาวจังวะ
อ่ะเปิดนะคะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ภูเขาและทะเลถูกไหมคะ
ถูกครับ
นี่เป็นไง
และของพี่บูถูกไหม
ถูก
นี่จับ
ยังรักกันดีนะคะยัง
ยังดีเกือบแล้วเกือบ
ไม่
คำถามต่อไป
ได้ต่อย
แต่ว่า
นั่นแหละ
กันแล้วไอ้เหี้ย
แต่ว่าคำถามก่อนหน้านี้มันก็หมดรักกันไปเยอะเลย
หนู
อ่ะมาคำถามต่อไปครับ
คำถามที่แปดนะคะคือของอย่างแรกที่ซื้อให้กันคืออะไร
โอ้โห
กูไม่เคยซื้อเลยให้เขาเลยอ่ะ
อะไรก็ได้ที่เคยให้อะให้ให้เป็นดอกไม้หรืออะไรเงี้ย
อ๋อ
และ
นึกออกแล้ว
แป๊บนึงกูเออแล้วตอนนี้คือกูต้องตอบว่าพี่บูเคยให้อะไรกู
ถูกพี่บูก็ต้องตอบของอีฟว่าอีฟเคยให้อะไรพี่บู
โอ้โหไม่ใช่พี่เขียนว่าพี่ซื้ออะไรให้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือเขียนในเวได้รับว่าแบบเราได้รับอะไรจาก
หนูให้อะไรพี่เออ
ใช่
อีฟครั้งแรกอ้าวโอเค
ถูกถูกถูก
ให้ยืมอย่างนี้ได้ได้ปะ
ไม่ใช่ตอนแบบที่ให้
ให้เลยเหรอมา
มาพร้อมนะคะหนึ่งสองสามถูกไหมคะ
หนึ่ง ถูก
ถูก
<laughs> โอเคยังถือว่าถูกยังถือว่ายังรักกันนะ
อ๋อครั้งแรกที่พี่ได้รับคือที่อยุธยาใช่ไหม
ดอกกุหลาบหนูให้ดอกกุหลาบ
ที่ว่าไปเล่นไปเล่นร้านหนึ่งที่อยุธยา
ร้านเออใช่แล้วหนูก็ซื้อดอกกุหลาบให้พี่แล้วก็แล้วก็
เออใช่คือ เหตุการณ์พอร์ตอ่ะมันอย่างนี้ผมไปเล่นที่ร้านหนึ่งที่มอรังสิตแล้วก็แวะมารับเขาที่บ้านใช่ไหมแล้วคราวนี้เขาดูดพอร์ตยี่ห้อหนึ่งที่ว่ามันเป็นดูดแล้วทิ้งอ่ะ
อืมแล้วมันไหม้
ดูดแล้วทิ้งเสร็จปุ๊บแล้วมันไหม้แล้วแม่งเหม็นชิบหายคืออยู่ในรถผมไงแล้วดูดแล้วแม่งเหม็นมากถ้าผมพูดอ่ะน่าจะรู้เลยคือมันแบบว่ากลิ่นโคลาเลมอนอ่ะแต่คราวนี้พอมันไหม้ปุ๊บอ่ะมันจะเริ่มมันจะเริ่มกลายเป็นกลิ่นน้ำลายบูดอ่ะผมก็เลยเลี้ยวเข้าร้านพอร์ตแวะซื้อให้อันใหม่เลยอะไรเงี้ยใช่ก็เลยกลายเป็นของชิ้นแรกที่ให้เขา
เปรี้ยวอ่ะน้ำลายบูด
เป็นของที่โรแมนติกเหมือนกันนะ
ใช่ไหมเพราะว่าชนกับน้ำลายบูดไม่ไหว
ใช่
มาคำถาม
อ่ะโอเคคำถามต่อไปครับ
คำถามที่เก้านะคะหนังเรื่องแรกที่ดูด้วยกันคือเรื่องอะไรเรื่องอะไร
สแควร์
เอาแบบว่าไม่เข้าโรงใช่ไหม
หนังเรื่องแรกอ่ะ
เออหนังเรื่องแรกอะไรก็ได้
หนังเรื่องแรก มันมีนะ
จำไม่ได้
คือพูดตรงๆว่าผมกับอีฟเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยได้เปิดหนังดูด้วยกันนะ
อืม
ใช่
ดูแต่หนังโป๊
แต่เปิดซีรีส์ดู
อืมอ่ะถ้างั้นก็โดนสิคะ
เออคือ
ไม่มันมี
มันมีมันมี
อ่าเดี๋ยว
มันมีแต่ว่าเรื่องแรกอะเรื่องอะไรหนูอะรู้แต่ว่าชื่อเรื่องอะชื่อเรื่องอะไรหนูว่าจำได้แต่ว่าชื่อเรื่องอะไร
มันมี ผมเขียนแล้ว
พี่บูเสร็จแล้วนะคะตอนนี้
หนึ่ง
พร้อมหรือยังคะหนึ่งสองสามเปิดค่ะ
โอ้ บุพเพสองดิ
แล้วคือไปคนละแนวเลยนะ
โฟคิงอ่ะคือเรามาดูที่ที่บ้านที่บ้านแล้วแต่เรื่องแรกที่จะดูจริงๆอ่ะคือก่อนที่เราจะไปอยุธยาด้วยกันไงเราเปิดเรื่องนี้ดูนั่นคือเรื่องแรก
ที่บ้าน เรื่องแรกก็คือบุพเพสองถูกไหมตอนนี้
บุพเพสองสิกูไปดูใครวะ
นั่น
ใช่ใช่ใช่ยังไงก็ใช่เพราะว่าตอนนั้นเรามีแบบว่ามีวิดีโอคอลกันแล้วพี่จะเปิดบุพเพอยู่ตลอด
อ่าเออใช่ใช่ใช่
เออแล้ววันนั้นน่ะกลับมาจากงานแต่งพี่เมามากหนูก็พากลับมานอน
อืม อืม
ที่หนูไปบ่นกับเพื่อนว่าพี่เขาไม่ทำอะไรหนูเลยอ่ะ
พี่เขาไม่ทำอะไรหนูเลยอ่ะ
ที่จำได้พอเช้ามาปุ๊บอะเราก็ดูเรื่องนี้แล้วเราก็เปิดคลิป
เออ
OHANA ดูด้วย
อ่า
ก่อนจะไปอยุธยา
เคยอม
เออ
กูอีกแล้วเหรอ อ่าแม่จ๋าน้ำมะนาว
น้ำมันแนวอีกแล้วนะคะ
โอ้โห
ตอนนี้ตอนนี้น้ำปลายังไม่ออกเลยนะคะน้ำปลา
เอาเลยใส่ไปเลย อ่ะน้ำมะนาวที่มีผสมปลาร้าอยู่นิดนึงเพราะว่าเราใช้แก้วเดิมนะครับ
ปลาร้า
ชุ่มคอ
ต่อต่อเลยต่อเลย
อ่ะมา
คำถามที่สิบค่ะคือเพลงโปรดของทั้งคู่คือเพลงอะไร
เฮียและอันเนี้ย
ไม่แต่แต่มี
อ่าแต่มีถ้างั้นตอบเป็นชื่อนะคะ
แต่ว่า
อุ้ย กูฟังเพลงอะไรอ่ะหัวสมองกูไปกับปลาร้าแล้วอ่ะ
เพลงที่อีกฝ่ายชอบใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่แล้วไอ้ยี่ไม่ใช่แล้ว
เขียน
เป็นเขียนเพลงตัวเอง
เพลงเอง
ไม่อันนี้คือเขียนเพลงที่แบบว่าเราฟังด้วยกันอยู่ตลอดเฉยๆเอาปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันน่ะ
อะ อ่ะ ปัจจุบันเพลงที่พี่ชอบใช่ไหม
ใช่แล้วเพลงที่อีฟชอบเป็นเพลงที่ชอบฟังก็แหละชอบฟังช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยแหละ
ได้แล้ว
เดี๋ยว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 
อ่ะเอานะ
พร้อมยังหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
คือยังไงคะเงียบคู่
เพลงประกอบพรมละครพรหมลิขิตนี่คือเพลงอะไร
ไม่
เขาชอบทุกเพลง
ฟ้าดินน่ะเหรอ
เออทุกเพลงเลย
ฟ้าดินเนี่ยไม่
อ๋อ
ก็ต้องยอมรับว่าอีฟเขาก็ตอบถูกเลยแต่ว่าเพลงอ่ะค่อนข้างกว้างมากที่เราฟังกันเนี่ยทั้งคู่อ่ะแต่ว่า
อืม
playlist ก็อยู่ประมาณนี้แหละคือทุกวันนี้เนี่ยพออีฟเขาเข้าห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะเปิดเพลงนี้กลับมาเพื่อบอกลาของ Paper Plane ครับใช่ถูกต้องไหมคะ
ไม่ถูกหยอกหยอกหยอก
เหี้ย
อ่ะแล้วกูตอบถูกไหมเนี่ย
ถูกครับ
อ่าถือว่าถูกทั้งคู่นะคะ
ดีมากมา
โอเค คำถามต่อไปเรายิงกันยาวๆ
คำถามสุดท้ายนะคะ
สุดท้ายเลยเหรอ
อ่ะสุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่
อ่ามามามา
คำถามสุดท้ายนะคะคืออะไรคือสิ่งที่พี่บูและอีฟขาดไม่ได้ถ้าออกไปข้างนอก
โอ้โห
อันนี้คืออีฟตอบเสร็จแล้ว
ไม่เอาแบบว่าโทรศัพท์กระเป๋าตังค์เลยไม่เอานะ
ไม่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 ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าออกไปข้างนอกใช่ไหม
สมมุติเลือกโทรศัพท์แล้วถ้าเกิดพี่บูมาตอบลิปสติกอะไรเงี้ยที่มันแบบว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องเอาออกไปอยู่แล้วอ่ะก็ไม่ได้โทรศัพท์ก็คือต้องโทรศัพท์อย่างเดียวเลย
อืมไม่ได้ อืม
get ไหมอ่า
อ่า
หนูเสร็จแล้วเนี่ย
พี่อะง่ายมากเลยนะแต่มึงเนี่ย
ถ้าพี่ง่ายเหรอแสดงว่าหนูตอบผิดแล้วทั้งนั้น
มึงเปลี่ยนคำตอบด้วย
ระวังช็อกนะคะเห็นคำตอบระวังช็อกนะคะ <laughs> หนูก็ง่ายผมว่าของหนูก็ง่ายอือหือยาวซะด้วยเขียนแป๊บเหรอ
อ่ะโอเค
อ่ะ
อ่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ถูกไหม
อะ
ถูกไหมเนี่ย
ไม่ถูกไม่ถ้าเรื่องของขาดหนูไม่ได้ใช่มันขาดหนูไม่ได้อยู่แล้วขาดหนูไม่ได้อยู่แล้ว
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する。
君のโต๊ะนะ
เออ นี่ <laughs> มีซาวแท็กให้อีกแล้วหนูก็รู้ปกติพี่ออกไปพี่พกอะไรมา
อ๋อ น้ำกระท่อมน้ำกระท่อม
อืมอีโดนอีกแก
น้ำกระท่อม
อ้าวแล้วพี่ตอบถูกปะเนี่ย
ไม่ถูก
อ่ะงั้นก็คือว่าหมายถึงพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาเหี้ย
คำตอบหนูคือพอร์ต
เชี่ยไม่จะตอบอยู่แล้วผิดทั้งคู่มาโดน
เย้ได้ใช้แล้วนะคะตอนนี้ที่เขียนมา
โหหนูโดนไปเยอะมากเลยอ่ะ วาซาบิมึงเอาให้กู
นี่ไงออกเลยนี่ไง
น้ำปลาร้า
น้ำปลา
ตอนนี้น้ำปลายังไม่ออกเลยนะคะน้ำปลา
เอาเลยใส่ไปเลย น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลา
กูอ้วกแน่
อ่ะไตวายแน่ๆ
พี่บูได้น้ำปลานะคะน้องอีฟได้วาซาบิไม่เห็นเท่ากับน้ำปลาร้ากูเลยอะ
หืม หืมเป็นติดมือนั่นน่ะ
กูกลิ่นคุ้นๆนะเนี่ย
ไม่ใช่
โอ้โห เตรียมรอเลยกูมับเข้าให้ เออ ยังแม่งเค็มยิบหายเลย นะครับเกมนี้มันก็เหมือนกับการแบบว่าให้ทุกคนได้มารู้จักบาบูกับอีฟมากขึ้นนะครับว่าแบบใครเป็นยังไงชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มาทดสอบความรู้ใจของเราสองคนนะครับ
ในห้องยังหึงอ่ะ
สรุปคือหนึ่งกินปากกูเรื่องห่วงกันแล้วเนี่ย
ยังหึงอ่ะ
น้ำใส่
ยังหึงอ่ะพี่บู อุ้ย
<laughs> นี่ครับบาบูกับอีฟก็จะมีแบบว่าความทะเลนอะไรแบบนี้กันอยู่พอสมควรนะครับไงก็บางสิ่งบางอย่างที่กินเข้าไปก็ไม่อยากให้ทุกคนไปลองตามนะครับมันก็ไม่ได้ดีแต่ว่าที่บาบูกับอีฟมาทำเนี่ยก็คือเหมือนเราได้มามอบความบันเทิงให้กับทุกคนได้ดูนะครับอย่างน้อยทุกคนกดเข้ามาดูคลิปบ่าวบลูส์สไตล์กับน้องอีฟเนี่ยอย่างน้อยก็ได้ไปสักคนละหนึ่งยิ้มก็น่าจะโอเคนะครับนะฮะก็ยังไงฝากติดตามเราสองคนด้วยนะครับทุกช่องทางนะฮะไม่ว่าจะเป็น TikTok ไอ จี Facebook หรืออะไรก็ตามนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้เอาฝากหน่อยไม่
ฝากอะไรจะอ้วก
เอาไม่ลาคนดูเลยไง
บ๊ายบาย
โอ้โหนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ช่องบ่าวบลูส์สไตล์นะครับผมแล้วก็ลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆของพวกเรานะครับ
คลิปเก่าๆมีอยู่คลิปเดียว
เออนั่นแหละก็มาดูกันเยอะๆนะครับผมยังไงขอบคุณมากวันนี้หวังว่าทุกคนได้มีความสุขกับการดูคลิปบ่าวบลูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนผมกับอีฟสวัสดีครับบ๊ายบาย
นั่งร้องไห้ ใต้ต้นท่อม น้องทำพันนี้ได้พรือลวงทำผิดอะไร นั่งร้องไห้ ไม่ไปไหน